นะครับวันนี้นะครับสำหรับเครื่องมืออันดับที่สี่นะครับคือ Title นะครับ Title เนี่ยนะครับจะจะเป็นเครื่องมือสำหรับ ใส่ข้อความแล้วก็เอฟเฟกต์ของข้อความนะครับ วิธีใช้ เครื่องมือ Title นะครับก็คือ ลาก Text Style นะครับก็คือข้อความรูปแบบต่างๆนะครับ มาใส่บนแท็กของไทม์ไลน์นะครับ เมื่อจะแก้ไขข้อความก็ให้ดับเบิลคลิกที่ Title Clip นะครับ ส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยว จะแนะนำต่อไปครับ นะครับในการใช้เครื่องมือ Title นะครับซึ่งเป็นเครื่องมือลำดับที่สี่นะครับ ก็จะมีรูปแบบต่างๆนะครับให้เราเลือกมากมายนะครับ เช่น Intro Video All Favorite นะครับ My Title นะครับ Feature นะครับ Basic Artistic นะครับ Opening Search Bubble นะครับ ทีนี้ผมก็จะลองนะครับตรงที่ Opening นะครับ วิธีใส่ก็คือลากมาวางไว้ครับ นะครับ ก็คราวนี้เราก็จะได้นะครับ Title นะครับทีนี้เรามาทดสอบดูนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นรูปแบบตัวนี้นะครับ ส่วนถ้าเราจะเอา Title นะครับ อันอื่นอีกเช่น นะครับเช่น เทคตัวนี้นะครับ เราก็ลากมาครับเครื่องหมาย การคิดนะครับ นะครับ เราก็ดูนะครับ นะครับนั่นคือสิ่งที่ เกิดขึ้นมานะครับ กับการใส่ Title มีอะไรอีกครับ เช่น The Perfect Intro ครับ นะครับ เราก็ลากมาไว้นะครับ เราลองลองเล่นดูนะครับนี่ครับ Perfect Intro ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ แต่ครับ เราจะแก้ไขเนี่ยครับเราก็ต้องไปดับเบิลคลิกนะครับ เมื่อดับเบิลคลิกนะครับก็ให้สามารถที่จะแก้ไขไม่ว่าจะเป็น ตัวอักษรนะครับ สีนะครับแล้วก็ตัวฟอนต์นะครับขนาด นะครับความหนาความเอียงนะครับแต่สำคัญคือ การแก้ไขนะครับ ก็ค่อนข้างจะยากลำบากนะครับในการ เลื่อนหาฟอนต์นะครับ เช่น นะครับผมใส่คำว่าน่ารักจังนะครับ ผมไม่เปลี่ยนฟอนต์นะครับ เปลี่ยนสีนะครับ สีเขียวนะครับนะครับ สีน้ำเงินดีกว่านะครับ นี่ครับ เปลี่ยนได้ครับ แต่ว่า ฟอนต์นี้จะเปลี่ยนยากหน่อยนะครับ ก็ไม่ไม่แนะนำแต่ถ้าเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ ไม่มีปัญหาครับ ตัวต่อไปครับ ดับเบิลคลิกเพื่อจะแก้ไขนะครับ เห็นไหมครับสตูดิโอนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนภาษาอังกฤษนะครับ ตัวอักษร นะครับ เช่นเราเปลี่ยนคำว่า school นะครับ S C H นะครับ O นะครับ อ่ะแล้วก็ตัว นาทวีนะครับ N A T H A W นะครับ แล้วตัวล่างสุดนะครับอ่า municipal นะครับ school นะครับ C H W L นะครับ ก็แก้ไขได้นะครับเรามา ทดสอบดูนะครับ นะครับนี่คือเป็นเรื่องของ Title นะครับ ถ้าแก้ไขก็ได้นะครับ เนอะ ใส่นาทวีเหมือนเดิมครับ นะ ถ้า วี ใหญ่ไปก็ลดลงมาครับเหลือร้อยยี่สิบ ใหญ่ไปก็เหลือร้อยนึงครับ อ่ะ municipal นะครับ school นะครับ S C H W O R เรามาดูครับ ในการแก้ไขข้อความนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ